นางสาวจิตราคชเดชนักเคลื่อนไหวทางการเมืองซึ่งก็เป็นหนึ่งในวิทยากรเวทีเสวนาชำแหละพรบปรองดองใครได้ใครเสียระบุนะครับว่าร่างพรบปรองดองว่าด้วยความปรองดองแห่งชาติฉบับที่มีการเสนอโดยพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินหัวหน้าพรรคมาตุภูมิในฐานะประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางการสร้างความปรองดองแห่งชาตินั้นเป็นการแก้ไขปัญหาที่ปลายเหตุและไม่มีใครการันตีได้ว่าในอนาคตจะไม่เกิดการรัฐประหารขึ้นอีก
ปี สี่สิบเก้า ปี ห้าสาม เนี่ยเหตุการณ์มันก็เกิดขึ้นมา
คนกลุ่มหนึ่งที่ไม่ได้พูดถึงก็คือคนที่โดนมาตราหนึ่งหนึ่งสอง คนคนกลุ่มนี้ยังไม่ได้ถูกพูดถึงนะคะว่าจะได้ประโยชน์ไหมนะคะ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่รัฐที่เราบอกว่าถ้าพรบปรองดองฉบับนี้ออกมาเนี่ยเจ้าหน้าที่รัฐหรือทหารที่ออกมาฆ่าประชาชนเนี่ยก็คงจะได้รับการเอ่อ เรียกว่านิรโทษกรรมเนาะไปด้วยซึ่งเอาเข้าจริงคนกลุ่มนี้เขาไม่ได้เดือดร้อนอยู่แล้วเพราะทุกวันนี้เรายังไม่สามารถกล่าวโทษอะไรเขาได้เลย
นายปณิธานวัฒขออภัยครับนายปณิธานพฤกษาเกษมสุขนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ซึ่งเป็นบุตรชายของนายสมยศพฤกษาเกษมสุขผู้ต้องขังในคดีหมิ่นพระบรมเดชานุภาพตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองเปิดเผยว่าเขาตั้งข้อสังเกตเรื่องของการเร่งรีบของรัฐบาลที่จะผลักดันร่างพรบฉบับนี้โดยเห็นว่าอาจจะมีการเอื้อประโยชน์ให้กับพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีมากกว่าการหาทางออกให้กับสังคมไทย
การเร่งออกอย่างเงี้ย อาจจะเอื้อประโยชน์ให้กับตัวคุณทักษิณ โดยถ้าเป็นพิเศษเพราะเขามีกระแสข่าวอยู่แล้วว่าจะกลับมาประเทศ ไม่นานนักส่วนคนอื่นก็คงเป็นผู้ได้รับผลพลอยได้จากการนิรโทษกรรม ส่วนนี้ผมก็ไม่เห็นด้วยแล้วก็เห็นด้วยกับข้อเสนอนิติราษฎร์มากกว่า คือคุณทักษิณควรจะกลับมากลับมาแล้วก็ต้องมาเริ่มกระบวนการดำเนินคดีกันใหม่
เช่นเดียวกับนายสราวุธประทุมราชนะครับซึ่งเป็นนักสิทธิมนุษยชนที่เห็นว่าก่อนที่จะมีการใช้พรบว่าด้วยความปรองดองแห่งชาติมาแก้ไขปัญหาทางการเมืองก็ควรที่จะหาผู้กระทำผิดมาลงโทษแล้วก็ปรับโครงสร้างพื้นฐานก่อนแม้ว่าจะต้องใช้เวลานานหลายสิบปีแต่ก็จะเป็นการแก้ปัญหาแบบถาวร
มันจะเป็นเพียงแค่เทคนิคทางกฎหมายเพื่อเหมือนกับว่าไกล่เกลี่ยเกลี่ยเสียกัน ระหว่างผู้มีอำนาจกับประชาชนที่ที่ที่เข้าร่วมในกระบวนการชุมนุมการคืนดีกันหรือการปรองดองกันเนี่ยมันควรจะมี แต่โดยที่มันควรจะมีต่อเมื่อฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับความขัดแย้งนั้นได้เข้ามาสู่กระบวนการ ทำความจริงก่อนและยอมรับว่าเกิดอะไรขึ้นเหล่านั้นและ เห็นว่าคนที่เกี่ยวข้องนั้นได้สำนึกผิดแล้วซึ่งผมว่าตรงนี้เป็นประเด็นสำคัญมากกว่า
สำหรับผู้เข้าร่วมการเสวนาในครั้งนี้นะครับต่างก็เห็นตรงกันว่าร่างพรบว่าด้วยความปรองดองแห่งชาติไม่ใช่การแก้ปัญหาขณะเดียวกันก็ได้มีการสนับสนุนข้อเสนอของคณะนิติราษฎร์ด้วยการลบล้างผลพวงของรัฐประหาร สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และเสนอให้รัฐบาลทบทวนท่าทีการแก้ไขปัญหารวมไปถึงการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ด้วยครับ